สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาแนะนำการเดินเกมของ carry นะครับ เดินเกมยังไงให้รวย เมื่อเข้าเลนมาเราก็ต้องเคลียร์ creep ก่อนนะ จังหวะนี้ไฮเตะพยายามจะปาใส่เรา เราก็หลบหน่อย เราเคลียร์ได้ก่อนเราก็เดินไปกลางนะ แน่นอนว่าจุดประสงค์อย่างแรกของเราก็คือไปแท็กนั่นแหละ แต่ว่าก็มีอีกเหตุผลนะ คือป่าของฝ่ายตรงข้ามอ่ะจะฟาร์มเสร็จในนาทีที่หนึ่งพอดีนะ ในบางครั้งพอ mage เคลียร์เสร็จแล้วก็จะลงไปเติมเลน carry นะ mage บางคนก็อาจจะยืนแช่เลนกับ carry เลยก็ได้ แล้วก็จะปล่อยเลนกลางให้ป่าเคลียร์คนเดียว แต่ว่าในเกมนี้ป่าของฝ่ายตรงข้ามเป็นโทนนะ โดยมีอารัมเลี้ยงด้วย แต่เขาค่อนข้างโผล่ช้าพอสมควร มันก็เลยผิดแผนนะนะ เราก็กลับเลนของเราตามปกติ เออสังเกตใน minimap นะครับ จะเห็นว่านกไปเจอโทนกับอารัมอยู่ตรง buff แดง ก็แสดงว่าเขาน่าจะเล่นบนนะ
私はキャフェニー、人類共同発展
เราก็รอเคลียร์ creep อีกชุดหนึ่งแล้วกัน carry ของฝ่ายตรงข้ามเป็นไฮยาเตะนะ ในเกมเนี้ยเราทำอะไรค่อนข้างยากนะ เพราะว่าเราไม่มีซีซีในการจับไฮยาเตะเลย อ่า แล้วเราก็ไปเติมกลางเหมือนเดิมนะ จังหวะนี้ซาต้ากับลิโป้ฆ่าวิลาได้ ผมเลือกที่จะคุมพุ่มนี้นะ เพราะผมรู้ว่าโทนกับอารัมอยู่บนแล้วก็วิลาได้ตายไปแล้วนะ ไม่น่าจะมีคนมา ทีแรกผมคิดว่าลิโป้จะมาเอามังกรต่อนะ แต่ว่าเลือดเขา low เกินไป เขาก็เลย warp กลับบ้าน เราก็มาแท็กกลางนะ เราก็ตอดโทนไปสักหน่อย คุณคิดว่าคุณมี ulti คนเดียวเหรอครับ <laughs> จังหวะนี้ผมก็สาดไปอย่างนั้นนะ ประมาณว่าครูไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเขาเล่นต่อนะ แล้วก็เราก็กลับไปเคลียร์เลนตามปกติเหมือนเดิม จังหวะนี้ไฮยาเตะเขาอยากได้มาหลอดนะ ทำให้เขาหลุดตำแหน่งมาแล้วก็ตายแน่นอน ตอนนี้ไฮยาเตะก็สู้ผมไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าการเงินน่าจะต่างกันละ ต่อให้ดวลกันหนึ่งต่อหนึ่งก็ตาม แน่นอนว่าพอไฮยาเตะตาย อารัมก็ต้องทิ้งโทนมาแต่ก็ได้มาหลอดไป เมื่อมาหลอดตายไปแล้วฝ่ายตรงข้ามก็จะพยายามดัน creep เข้ามาเพื่อกดดันป้อม เราก็ต้องพยายามยืน safe แล้วก็พยายามเคลียร์ creep ไปด้วย อยู่ในระยะที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ แต่ว่าซาตาก็มาซ้อนเราทำให้เรารอดพ้นจากการได้ป้อมได้ แล้วลิโป้จะเข้าไป fight นะ แต่ว่าผมเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าผมติดวิลาอยู่ ผมก็เลยพยายาม ulti ไล่วีลาไป damage ของเรายังเบาอยู่นะ ulti อะจังหวะนี้เราค่อนข้างได้เปรียบนะ เราก็พยายามเคลียร์ creep ให้ได้ก่อน แล้วก็เราจะเลือกเดิน หรือว่าเราจะซุ่มเพื่อเล่นต่อก็ได้ แต่ว่ามาหลอดใจร้อนไปอะ ผมไม่คิดว่าเขาจะเข้าอะนะ ก็เลยไม่ได้แบบเข้าไปตั้งแต่แรกทำให้มาหลอดเสียฟรี <laughs> ไม่ใช่แค่มาหลอดสิ ซาต้าก็เข้าไปตายด้วยนะ ถึงผมจะฆ่าได้ตัวหนึ่งก็เถอะ แต่มันก็ไม่คุ้มอยู่ดีอะ เล่น carry เราก็ต้องรู้จักฟาร์มนะ ทุกวินาทีต้องเป็นเงินเป็นทอง คลิปผงคลิปป่าก็เราก็ตีไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวป่าเขาจะว่า อย่างเงี้ยเราก็ตีนกไปรอ รอคลิปชุดใหม่มาเราก็เคลียร์นะ
好きなものは抹茶とアニメ。
ในจังหวะนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมได้เปรียบไฮยาเตะแล้วนะ ผมก็พยายามกดดันเขา ให้เขาเคลียร์คลิปช้า อืม อือหือ ผมว่าจะยิงตอดเขาสักนัดสองนัดนะ แต่ว่าเขาเข้าพุ่มไปก่อน ก็เลยยิงไม่ได้ ไม่เห็นตัวนะ แต่ว่าเกมนี้ทำอะไรค่อนข้างยาก เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ยอมมาบวกกับเรานอกป้อมเลย แต่จังหวะนี้เขาเลือกที่จะสวนไฟนะ ผมก็เลยสาดอันติแบบไล่ไป อ้าว ลิปโป้จะทำอะไร อารัมมันอยู่นะลูก <laughs> ลิปโป้พยายามจะฝืนนะ เราก็พยายามไล่อารัมให้เขาหน่อยแล้วกัน โอเค ถอยมาเพื่อ <laughs> เกือบตายเป็นไงล่ะ ห้าวนัก ลิปโป้ห้าวนัก แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามก็เจ็บเหมือนกันนะ อารัมเสียฟิกเลยนะครับ นี่เราได้เปรียบแล้วเราก็พยายามใช้ระยะของเรากดดันฝ่ายตรงข้าม อย่างนี้นะ แล้วก็เราก็ดันคีปเอาป้อม น่าจะได้อยู่แล้ว แน่นอนเป็นธรรมเนียมเมื่อป้อมแตกแล้วก็ต้องสวิตช์เลนนะครับ ก็ก่อนจะไปก็แวะเอามังกรสักหน่อยนึง เพิ่มเงินนะ เรายังไม่ได้สักตัวเลยนะในเกมเนี่ย ลิปโป้ไม่มีจังหวะเอาเลย เอามาหลอดถอยมาลูก ไอ้เตะเขาเหมือนไอ้นี่นะ เขาหลายๆจังหวะที่เขาตัดสินใจพลาด ใจร้อนเกินไป จริงๆเราก็จะขึ้นบนไปเลยนะ แต่ว่าเขาดันคีปมาเขาพยายามจะเอาตรงกลางเรา เราต้องรอกันก่อน เดี๋ยวดูท่าทีก่อนนะว่าเขาจะเอาหรือเปล่า เลือดเราก็ไม่ค่อยมีด้วย เดี๋ยวเราก็สาดแอนติไล่เขาไปเลยนะ เคลียร์คีปไปในตัว เราก็สวิตช์ขึ้นบนดีกว่า
お父様ってば、どうして引きこもりの山
อ้าว เลนล่าง
配っているのかしら。
ได้ไหมเนะ เราได้สองตัวเลยนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ถ้างั้นเราน่าจะได้ป้อมบนด้วยนะ เพราะว่าไม่น่าจะมีคนมากันแล้ว เขาอยู่กลางกันหมดเลย
綺麗でしょ？
อันนี้มาหลอดที่ว่าเป็นงานนะ เพราะว่าเขาไปดูต้นทางให้เรา เรียกว่าทางหนีที่ไร่ เราก็ตีป้อมได้เต็มที่ โอเค ผมจะขึ้นเคิร์ฟสันติมาเต็มชิ้นแล้วกัน เดี๋ยวเราแวะเอามังกรเล็กก่อน
私はキャフェニー。
แล้วโยกไปตีป้อมกลางต่อน่าจะได้
好きなものは
ยิงคีปอย่างนี้เราก็ตีได้นะ ฝ่ายตรงข้ามไม่อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ น่าจะได้หรือเปล่า โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามมาเติมเยอะนะ เราควรจะ save ก่อนดีกว่า
満ち溢れているわ。
แต่ฝ่ายตรงข้ามเขาก็อยาก fight อยู่นะ ผมเริ่มแรงแล้วนะ อ่า ซาต้าบินเข้าป้อมเขาไปเลย โดนจับไปแล้วไง เดี๋ยวรอให้เขาปล่อยซาต้าก่อน ผมพยายามจะยิงป้อมนะ แต่ว่าโทนได้จังหวะยิงเราเราต้องถอยก่อน โอเค มีเลือดหลังป้อมนะ เราจะไปเล่นต่อ แต่ว่าน่าจะตายแล้วไหม ไม่มีคีปให้ตีดูดเลือดสักตัว ไปไหนดีวะเนี่ย บับแดงก็ไม่มีละ ไปเอาที่บ้านก็ได้ แล้วกลับไปฟาร์มบับแดงดีกว่า ริโป้เผลอนะ ป่าเผลอแล้วเจอกันนะบับแดง
気を配っているのかしら。
บับแดงนี่ถ้ามีจังหวะเราควรจะเอาทุกตัวนะ ป่าเผลอเมื่อไหร่คือเอาเลยอะ เป็น buff ที่สำคัญมากสำหรับ carry ขาดไม่ได้อะ สอง buff ที่ carry ขาดไม่ได้คือ buff แดงกับ buff มังกร เล็ก buff แดงกับ buff มังกรเล็กนะ buff แดงก็จะ slow ของฝ่ายตรงข้าม จะทำให้ เขาวิ่งเข้ามาหาเราได้ ยากขึ้น แล้วก็ buff มังกรเล็กก็จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น แน่นอนว่าเราก็จะวิ่งหนีเขาได้ไวขึ้น มันสำคัญต่อการ kite ของ carry นะ ถ้าเกมไหนอย่างเงี้ย ผมตี buff แดงอยู่ แล้วป่ามากด punish เอาต่อหน้าต่อตาเนี่ย ถ้าหัวร้อนนี่ผมเปิดไมค์ด่านะ ยิ่งป่าเป็นพวกซิลอะไรพวกนี้ที่มันไม่ค่อยได้ใช้ การโจมตีธรรมดาเนี่ย เอาไปมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ยังไง carry ก็ใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่ากว่านะ buff แดงของอิจิกา <laughs> ต่อให้เรามีแล้วเราก็จะเอาอีกนะ เผื่อมันหมด เพื่อนถอยมาเพื่อนมันไม่น่าเล่นอะ มุมแคบตรงเนี้ย เพื่อนคอของนะ แต่เราต้องกันป้อมก่อน เคลียร์ creep ก่อน creep ทุกตัวเป็นเงินเป็นทองนะ โอเค ฝ่ายตรงข้ามไม่น่าจะมา contest ได้นะ
私に力を貸して。
อ้าว ข้างล่าง ซาตาโดนก่อนซะแล้ว เดี๋ยวเราเคลียร์กลางก่อนนะ
春の匂いが満ち溢れているわ。
เผื่อเราชนะไฟเราสามารถจบเกมได้เลย ผมพยายามจะ double shot ใส่เฮเตะนะ แต่ว่าเขาไอ้นี่ทัน กด sprint ไล่เลยดีกว่า <laughs> อ่ะ ลิโป้เก็บงานแล้วนะ เขาตายไปสี่ตัวเลยนะ เราน่าจะได้ป้อมอยู่บ้าง สักฝั่งสองฝั่ง ฝั่งนี้มันแตกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
どうして引きこもりの山狐たちなんか
โอ้โห น่าเสียดายเรามาไม่ทัน creep wave นั้นอะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเล่นบนนะ เพราะว่าเลนกลางมันอยู่ไกลมากเลย creep อะ น่าจะได้แค่ป้อมนอกหรือเปล่า
この銃の桜色、綺麗でしょ？特注なんだから。
อืม มันค่อนข้างเสี่ยงนะ เราเข้าไปตีไม่ได้ ฝ่ายตรงข้ามมีทั้ง เนื้อมะ มีทั้งวีล่าที่สามารถสตันเราได้นะ แน่นอนถ้ามีอารัมกัดด้วย ถ้าโดนเข้าไปนี่ไม่น่าจะรอด อารัมโซนเราออกไปนะ ไม่ให้เราใกล้ป้อมเลย ตี buff แดงก็ได้ พอไม่มี buff แดงเรา รู้สึกมันขาดขาดนะ มันต้องมี buff แดงตลอดเวลา carry มันถึงจะแสดงพลังที่แท้จริงได้ เราก็ยังพยายามจะเล่นอยู่นะ ทีมเขาไม่ยอมกลับ จังหวะนี้มาหลอดโดดเข้าไปอย่างเงี้ยไม่น่าจะรอด ก็แลกกันไปสองต่อหนึ่งก็ใช้ได้นะ ผมก็พยายามจะโยกมาเอากลางแต่แบบฝ่ายตรงข้ามก็มาไวใจเย็นนี่ล่ะ <laughs> ลิโป้ก็เหลือเลือดน้อยเกินไปนะ เราไม่กล้าเข้าผมก็เลย ไม่งั้นผมก็สวนไปแล้วนะ น่าจะได้อยู่ แต่เราก็ ฟาร์มได้เลยนะป่าเขาอะ เพราะว่าเขาน่าจะกัน creep อยู่ในบ้านเขาอย่างเดียว
人類共同
ไม่น่าจะมีใครกล้าออกมา
理事長よ。
แล้วตัวล้วงของฝ่ายตรงข้ามก็ไม่มีที่ชัดเจนด้วย เราสามารถเล่นสูงได้นะ ไปคนเดียวก็พอจะได้ ในบางเกมนะ แต่บางเกมถ้าตัวล้วงหนักๆ หลายๆตัวนี้ก็ไม่ควรเล่น
桜が舞い散る中、お花見ができたら素敵ね。
ทาจิก็เก็บโทนได้ เราก็ไม่สนใจนะ จังหวะนี้เราก็ฟาร์มไปก่อน carry มันต้องมีช่วงหนึ่งที่ต้อง หนี fight มาฟาร์มแบบเนี้ย คือแบบเก็บหมดป่าอะไรอย่างเงี้ย เพื่อ boost ตังค์นะ บูตตังหาคอไอเทมอ่ะ แต่ว่าเพื่อนเราอยากจะจบตรงกลางหรือเปล่า เราจะต้องไปเติมเขานะ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนไปโยน เดี๋ยวเพื่อนไปโยน กันทีละตัวแล้วไม่ได้ไฟมันจะยุ่งเอา
桜色、綺麗でしょ？
ในการกดโซโล่มันก็เป็นอย่างนั้นนะ บางทีมันก็ไม่น่าเล่นอ่ะ ในจังหวะแบบเนี้ย แต่เพื่อนเขาจะเล่นเราต้องไปด้วยกับเขาอะ ถ้าปล่อยเขาไปคนเดียวมันก็
ことないわね。
ตายฟรี เขาตายสี่อย่างนี้จบเกมได้นะ คลิปก็มีเหลือโทนตัวเดียว แต่ว่าผมอยากได้นะ <laughs> ก็แลกกันไป
桜みたいに。
<laughs> ไม่เป็นไรยังไงเพื่อนเราก็จบเกมได้อยู่แล้วนะ แล้วก็เราก็ได้สามทางแล้วถือว่าคุ้มค่าแล้ว ต่อให้จบไม่ได้ก็ตาม ลิโป้ยังไงลูก ได้วีล่านะ แต่มาหลอดโดนจับ อ้าวไม่ตายเว้ย <laughs> ตีป้อมลูกตีป้อม โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้อิจิกะด้วยนะครับ